P.U.FOAM หรือโพลียูรีเทนฉนวนกันความร้อนที่ดีที่สุดในปัจจุบัน กับโรงงานขนาดใหญ่นะครับ ได้รับการไว้วางใจให้ใช้ PU foam และก็ PE แล้วก็ไมโครไฟเบอร์ ทั้ง 3 ชนิดถือเป็นฉนวนกันความร้อนที่สมบูรณ์แบบนะครับ กับโรงงานขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นห้องแอร์นะครับ จะลดพลังงานได้ถึง 4-50% นะครับ เมื่อติดตั้งฉนวนกันความร้อนดังกล่าวนะครับ ในสเปคที่ฉีดโฟมด้วยความหนาบางโซนนั้นจะเป็น 1 นิ้วหรือ 25 มิลนะครับ แล้วบางโซนก็จะเป็น 2 นิ้วนะครับ รับประกันการหลุดร่อนนานนับ 10 ปีครับ กับทีมงานมืออาชีพนะครับ กับคุณพิเชษฐ ธินนท์ 085 082 4713 ได้ทุกเวลาครับ